อุปกรณ์ที่จะแก้ปัญหาจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักวาดนักกราฟิกคนใช้คอมพิวเตอร์นะคนใช้ handheld game นะครับนั่นคือปัญหาเกี่ยวกับสายชาร์จนะสายชาร์จชาร์จได้
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
สวัสดีครับผมครูออมอีกแล้วนะครับวันนี้ครูออมจะมารีวิวอุปกรณ์ที่จะแก้ปัญหาจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักวาดนักกราฟิกคนใช้คอมพิวเตอร์นะคนใช้ handheld game นะครับไม่ก็เจอปัญหาหนึ่งเป็นปัญหาที่แบบบอกว่าเฮ้ยอยากได้แบบนี้ว่ะนั่นคือปัญหาเกี่ยวกับสายชาร์จนะสายชาร์จชาร์จได้ไม่ได้นะเอียงไม่ได้งอไม่ได้เพราะมีอุปกรณ์ที่โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบว่ามันมีอย่างนี้ขายด้วยเหรอนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ โคตรสวยอ่านว่าอะไร Hagibis ป่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือเป็นหัวต่อครับพวก USB-C ต่างๆนะที่เอาไว้แบบเสียบเพื่อเอามาโค้งงอบ้างดัดไปดัดมาบางทีมันตรงๆนะมันอยากจะให้มันงออยากให้มันมาเก็บอยากให้มันเอียงจบเลยนะครับอันนี้นะมีหมดทุกแบบเลยนะครับโอเคมาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้ ก็ซื้อมา800เนี่ยลดราคาคือซื้อแบบลดราคามาแล้ว นะเหลือ800 บาทนะครับ9 in 1นะแล้วไอ้9 in 1เนี่ยราคามันถูกกว่าซื้อเป็นชิ้นๆนะครับแบบรวมๆมัน800 บาทนะจริงๆไม่ถูกกว่านี้อีกนะแต่ว่าไอ้ถูกกว่านี้เคยใช้แล้วแล้วมันใช้ไม่ได้นะมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะข้างในนี้นะครับ ปึ๊บอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะซื้อมาใช้เองนะครับอย่างเบาเลยมันเบางี้เบาของปลอมเนี่ยแกะไม่ได้เป็นกระเป๋านะมันจะเป็นกระเป๋าของเขาอะคือมันเจ๋งตรงมันได้กระเป๋าด้วยไม่งั้นซื้อแยกมานะอาจบางทีอาจจะได้ราคาที่สูงกว่าหรือถูกกว่านะแต่ว่าพอมันเป็นกระเป๋าเงี้ยมันเป็นแพ็กเกจนะเทียบกับมือครูออมนะประมาณฝ่ามือนะครับกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับผมคิดว่าของดีแหละนะเปิดมาดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างมันเบาจังวะฟรุปมา สวย สวยงามนะครับ นี่สายเล็กๆเนี่ยเขียนไว้นะเป็นสาย40กิกโอ้240 วัตต์โหอย่างหนาโหสายโหดนะนี่สายดีสุดเลยมั้งเนี่ยนี่คือสายที่แบบใช้กับพวกเขาเรียกอะไรอ่ะพวก Thunderbolt อ่ะไอ้พวกที่มันเป็นแบบ eGPU อ่ะeGPU ได้อ่ะโหนี่มันสายเทพเลยนะ เนี่ยสายกะว่างอเสียบอย่างนี้ได้นะอันนี้ก็อะไรมัน OTG นะอันนี้ก็แบบเปลี่ยนเป็น USB ครับเผื่อใครไม่มีนะเป็น USB ก็นี่ปึ๊บนี่เป็น USB แล้วเห็นไหมแล้วก็นี่อันนี้ USB นะครับเปลี่ยนจาก USB เป็นหัวนี้มีประโยชน์อยู่แหละเวลาแบบบางทีพอร์ตมีแต่พอร์ตนี้ <laughs> นะแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมใช้หัว USB ไปดีกว่าเนาะแล้วก็อ่ะอันนี้น่าจะใช้บ่อยครับเอียงเอียงเนาะเนี่ยจับเนี่ยเอียงเอียงเดี๋ยวเวลาเสียบชาร์จแบตนะก็เงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมผมว่าดึงออกมาให้หมดเลยดีกว่านี่ไว้เสียบตูด นี่อย่างงี้นะครับอันนี้ผมชอบนี่นะอย่างงี้ ผมอยากได้อันนี้แหละแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าที่ไหนมีขายนะครับก็คืออันนี้ครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะเสียบเงี้ยปึ้มเนี่ยเห็นไหมปึ้มแล้วก็เอา power bank หรืออะไรเสียบตรงเนี้ยไม่รู้นะผมคิดว่ามันมีประโยชน์อะนะก็มันจะช่วยมากนะสำหรับคนที่แบบมี USB-C เนาะมีปัญหาเรื่องแบบข้อต่อมันอะนะอย่างเช่นแบบมันยาวไปหรือครูออมจะเอามาลองใช้กับคุก Wacom หรืออะไรดูมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ Hagibis คือซื้อไว้แบบเก็บไว้อันหนึ่งอะนะมันแก้ไขปัญหาในชีวิตได้หลายอย่างนะตัวนี้เลยโอเคอย่างแรกนะนี่คือ Cintiq 17 ของผมนะครับซึ่งผมเคยบ่นเอาไว้นะว่าอีสายเนี่ยตัวนี้มันสูงเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมมันก็เลยทำให้ไอเนี่ยไม่สามารถเอาเนี้ยใส่ข้างบนได้นะแต่เอาเป็นว่าผมมีความรู้สึกว่าไอเนี้ยสายเนี้ยผมอยากจะให้มันงอลงเนาะตรงเนี้ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ใช้ตัวไหนดีนะตัวไหนดีก็ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับอันนี้ เสียบไป นี่ปุ๊บนี่ ปุ๊บในเสียงตึ้งไหมมันก็จะเรียบร้อยขึ้นมันก็จะหายไปเลยนะครับนี่แหละหนึ่งในสิ่งที่ผมต้องการโอเคเห็นนี่ไหม นี่ตรงนี้นี่คือจอเป็นจอเสริมนะครับที่เอาไว้สำหรับดู Discord ผมนะจริงๆใช้ได้หลายอย่างแหละซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ถ้าเกิดวางเราเนี้ยทำให้ตรงเนี้ยมันไม่สามารถเอียงเข้าไปได้นะเนี่ยดูนะผมจะเอียงเงี้ยมันจะชนเห็นไหมชนทำอะไรไม่ได้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้นะให้มันงออย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเสียบแล้วติดตั้งมันนี่ปุ๊บนะครับอันนี้นะครับอย่างกรณีตรงนี้นะครับ iPad มันมีพื้นที่นิดเดียวแค่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับถ้าผมเอา iPad เสียบไปเนี่ยนะเสียบไปปุ๊บผมอยากให้มันอยู่แนวตั้งไงนะครับมันก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคือก็ไม่โอเคเนาะอย่างนี้ก็จัดการปัญหาได้ด้วยการใช้ตัวไหนก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้ใช้ตัวนี้ได้นะครับนี่เราจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้อยู่ข้างใต้นะพื้นที่ไม่พอแล้วก็เสียบอย่างนี้ครับนี่แบบนี้นะแล้วก็ไว้ข้างล่างแบบนี้นี่ชาร์จแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันก็จะได้แบบนี้นะครับก็จะสามารถตั้งได้นะเราใช้ตัวนี้นะกับจอของ Wacom นะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเรื่องมากที่สุดในจักรวาลนะอันนี้ Move X นะผมจะเอา Move X นะมาวางข้างๆกับเจ้า One X Mini นะครับจอ Wacom เนี่ยบอกว่าเลยนะสายนะใช้แบบใช้นอกไม่ได้นะใช้ข้างนอกไม่ได้คือดังนั้นถ้าเกิดเราสายมันแอบเรื่องมากเนี่ยมันจะต่อไม่ติดเลยซึ่งสังเกตไหมว่ามันจะเป็นงอข้างหนึ่งนะแล้วก็ตรงข้างหนึ่งเห็นปะ นะซึ่งผมอยากให้มันงอทั้งสองข้างเว้ยผมก็จะเอานะตัวงอนะครับก็ปุ๊บนี่ดูซิจะใช้ติดไหมกับจอที่เรื่องมากที่สุดนี่อย่างนี้นะดูซิว่าจะต่อได้ไหมทวับขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วติดไหมติดไหมติดไหม ติดเยี่ยมใช้ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมลองใช้ยี่ห้ออื่นนะนอกจากเนี้ยไม่ติดจะบอกว่าไอ้ที่มึงต่อ <laughs> มึงต่อครั้งแรกนะไม่ได้เตรียมมันมาก่อนอย่างนี้ก็สามารถเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะผมก็สามารถที่จะใช้กับ Wacom ได้เลยดังนั้นผมซื้อมาไม่ผิดหวังจริงนะไอ้ตัวนี้ใครที่แบบคาดหวังนะว่าไอ้ตัวต่ออะแดปเตอร์เนี่ยมันจะใช้ได้จริงนะผมก็แนะนำว่ายี่ห้อนี้นะใช้ได้จริงนะครับแล้วก็เนี่ยต่อได้เลยติดเลยนะใช้ได้ชัวร์โอเคยกนิ้วให้นะครับ ก็เป็นรีวิวสั้นๆของน้อง Hagibis ก็ตัวนี้นะบอกไว้เลยว่าดีสุดแล้วน่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเทๆแล้วนะมันก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงนะแล้วแถมที่สำคัญได้กล่องมาด้วยนะเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วเหมาะใครดีกว่านะครับเหมาะกับใครนะเหมาะกับใครผมบอกไว้เลยว่าช่างคนแรกเลยคือช่างที่แบบคือไปซ่อมหลายๆที่หรือแบบคนที่แบบมีการ adapt นะพวกสาย USB-C นะนี่เน้น USB-C เป็นหลักนะอันนี้ช่างต้องมีอันหนึ่งต้องมีกล่องหนึ่งเลยแหละแล้วก็มีครบเลย2นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาที่ครูออมเจอก็คือปัญหาแบบต่อปุ๊บชนไอ้นั่นบ้างไอ้นี่บ้างงอปุ๊บมันต่อ Cintiq อะไรเงี้ยมันขึ้นมาเยอะบ้างแล้วคือสำหรับคนที่เจอกลุ่มประมาณนี้นะครับก็เหมาะนะเพราะราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นช่วย save สายได้นะประมาณนั้นเลยนะสำหรับคนทั่วๆไปก็ถือว่าซื้อมาก็ใช้ได้ได้ใช้แหละผมว่าอันเนี้ยซื้อมาได้ใช้นะครับอ่ะโอเคมาดูข้อดีก็คือว่ามันทำให้ชีวิตคุณสะดวกขึ้นบอกเลยสะดวกขึ้นเยอะเลยคนที่ใช้ USB-C นะชาร์จมือถือเอ่ยอะไรเอ่ยนะข้อที่2คือนี่เป็นอุปกรณ์ที่กล้าบอกได้ว่าแรงคือแรงอ่ะแรงมากก็คือมันสามารถต่อไฟสูงๆได้เช่นแบบ200วัตต์เนี่ยก็ถือว่าแรงสุดแล้วนะ200วัตต์ในตลาดนะแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งผมโคตรชอบเลยคือมันมีกระเป๋าครับพอมันเป็นกระเป๋าใช่ไหมแล้วมันเก็บได้นะถอดเก็บได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะรู้สึกแบบมันเป็นกระเป๋ามาให้อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงนะจุดสังเกต <laughs> มันแพงกว่ายี่ห้ออื่นถ้าเกิดเราซื้อเดี่ยวๆอ่ะอันละ100นะแต่ก็ซื้อเป็นกล่องถูกหน่อยกล่องมีหลายอันนะอีกข้อหนึ่งของจุดสังเกตข้อ2นะบางคนไม่ได้ใช้หมดเนี่ยนึกออกป่ะอย่างไอเนี้ยไออย่างเงี้ย OTG เงี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมไม่รู้ใช้ตอนไหนนะ OTG เงี้ยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เนี่ยไอ USB เป็น USB-C เนี่ย โอเคสำหรับเจ้า Hagibis มีเท่านี้นะครับผมว่าใครอยากซื้อก็ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามให้ผมหน่อยนะครับจะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสวัสดีมีเพียงเท่านี้นะไปเจอคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกันอีกนะได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ